Welcome back to another reaction video. I am John from Australia and I've been reacting to Thailand videos. So welcome to my channel. If you are new, subscribe if you like these videos and let me know some more to react to. And this video, let's take a look at what this one means today. And from now, I will do this before the video. I'll show you the translation so you know that I know what the title is in English. So let's have a read. It says, what do Khmer's comments say after famous Khmer celebrity tests a Thai person? Make a strong claim that everyone can speak Khmer, but you have to face it. Confused? Why don't you speak Khmer? Okay. Are they saying that everyone can speak it? Okay. But is it not true? Let's find out. That's what we learned from the videos. So let's go back. And we do have the captions from Thai auto-generated into English. So yeah, all these videos I'll do. Yeah, I know what they're saying.
ត្រីមែន
Okay.
បងអានេះផ្លែគេដែរបង
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃ ហ៎
Speak Thai. Thai, yeah.
ចា
ต้องถามเป็นภาษาไทย
អត់ចេះហ៎អត់ចេះហ៎
จากคลิปที่ได้ดูไปนะคะ พบว่ายูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาคนนี้พยายามจะพูดภาษาเขมรกับแม่ค้าในตลาดที่จังหวัดสุรินทร์ โดยเขาคิดว่าคนสุรินทร์ทุกคนคือคนเขมร
Ah.
และคนสุรินทร์ทุกคนก็สามารถพูดและฟังภาษาเขมรได้ แต่แล้วเขาก็ต้องหน้าชา เพราะแม่ค้าคนไทยฟังไม่ออก และพูดกลับว่าตัวเขาพูดภาษาไทยให้ถามเป็นภาษาไทย หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าคนสุรินทร์พูดภาษาเขมร ภาษาสุรินทร์เหมือนกับภาษาเขมร แต่จริงๆ แล้วนั้นไม่ได้เหมือนกัน 100%นะคะ รวมถึงจังหวัดอื่นๆ ในอีสานใต้ด้วย
Wow.
ขอยกตัว
So they're saying not everyone actually knows the language, like, and they might end up speaking Thai instead, which is interesting.
ไม่ได้เหมือนกัน 100%นะคะ รวมถึงจังหวัดอื่นๆ ในอีสานใต้ด้วย ขอยกตัวอย่างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจังหวัดที่เกิดประเด็นในคลิป จากข้อมูลของกรมศิลปากรที่มีชื่อว่า วัฒนธรรม การพัฒนาทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์ และภูมิปัญญาจังหวัดสุรินทร์เพื่อประกอบการ ศึกษา
See that? That's why I like doing these videos. I'm so intrigued about, obviously there's a lot of part of them, there's a lot of current day situations, but I love learning. I love the history. I love the history. I like to see where things originate from, and even pictures like this. I love how that looks. But yeah, I like seeing the history about things, and yeah, that's what I'm going to focus on the channel now for, yeah, Thailand, and I suppose comparing with Cambodia as well, and the Khmer people. And yeah, I found it really, really interesting.
วัฒนธรรม การพัฒนาทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์ และภูมิปัญญาจังหวัดสุรินทร์เพื่อประกอบการศึกษาเชิงชาติพันธุ์วิทยา
Identity. That's so important.
ได้เขียนเอาไว้ว่าประชากรในภาคอีสานตอนบน
Educational purposes, yeah.
เรียกชาวสุรินทร์ที่พูดภาษาลาวด้วยสำเนียงเขมรว่าสวย ส่วนชาวสุรินทร์ก็เรียกชาวอีสานทั่วไปว่าลาว และปฏิเสธว่าตนไม่ใช่ลาว สุรินทร์ยังมีลักษณะพิเศษทางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นในภาคอีสาน วิถีชีวิตที่แตกต่างและจารีตประเพณีที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกับชาวเขมรอยู่บ้าง แต่ภาษาที่คนสุรินทร์ใช้พูดกันไม่เหมือนกับภาษาเขมรในกัมพูชา ซึ่งภาษานี้จะเรียกว่าภาษาถิ่นไทย วิถีชีวิตและนิสัยใจคอของชาวสุรินทร์นั้นก็ไม่เหมือนกับชาวกัมพูชาด้วยเช่นกัน บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นเป็นชาติพันธุ์ที่เรียกว่าชาวกุย มูลเหตุของเรื่องจากเอกสารของกรมศิลปากรนะคะ ได้บอกไว้ว่าในระยะแรกๆนั้นมีแต่พวกกุยทั้งเมือง และมีพวกเขมรอพยพมาอยู่บ้างประปราย งานเข้าลูกหลานก็แต่งงานกัน
Wow.
ทำให้วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวกุยนั้นจึงแปรผันไปทางเขมรอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเขมรสูง ซึ่งมีวัฒนธรรมของขอมโบราณ ที่ไม่เหมือนกับเขมรต่ำในกัมพูชา คลิปจากยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาคนนี้มีผู้รับชมมากกว่า 1.2 ล้านครั้ง และมีความคิดเห็นถึง 1.8 พันความคิดเห็น เราไปฟังความคิดเห็นจากทั้งชาวกัมพูชาและคนไทยกันดีกว่า
Yeah,
นะคะ
that's a lot.
ว่าจะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้
A lot of comments.
คอมเมนต์แรกมาจากคนไทยซึ่งเป็น คนสุรินทร์ได้บอกเอาไว้ว่า
First time.
คนสุรินทร์พูดภาษาเขมรท้องถิ่น สำเนียงต่างจากภาษากัมพูชาครับ ผมยังฟังไม่ค่อยออก
Okay.
ฟังได้แค่บางคำเท่านั้น และคนสุรินทร์มีความหลากหลายทางภาษามาอยู่ในจังหวัด เช่น ไทยเขมร ส่วยลาว
Interesting.
ไม่ใช่ว่าคนสุรินทร์จะพูดภาษาเขมรได้ทุกคนนะครับ เข้าใจเอาไว้ด้วย ภาษาสุรินทร์บ้านผมไม่เหมือนกับภาษาบ้านคุณ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชานะคะ ได้บอกไว้ว่า พวกเขมรนั่นแหละ แผ่นดินก็แผ่นดินของเขมรที่ถูกเสียมปล้นเหมือนกับเขมรตอนล่าง คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศคอมมิวนิสต์ต่างจากประเทศเสรี ทั้งๆที่เป็นแผ่นดินเขมร แต่ตอนนี้ถูกควบคุมโดยประเทศไทย อยู่กันสบายและไม่อยากเป็นเขมรกันแล้ว
Okay.
ทั้งๆที่เป็นคนเขมรก็ไม่อยาก
See, there's a part there it said it's controlled by Thailand. Like, yeah, what it says here is different from a free country.
ไทย อยู่กันสบายและไม่อยากเป็นเขมรกันแล้ว ทั้งที่เป็นคนเขมรก็ไม่อยากจะพูดภาษาเขมรนี่คือความจริง
I don't want to speak.
เขมรตอนล่างถูกเวียดนามควบ
So the person who left this comment said, being a Khmer person, I don't want to speak Khmer. Isn't that interesting that some of those people, some of their people don't want to speak the language, if I'm reading that correctly?
And they end up speaking Thai instead.
รก็ไม่อยากจะพูดภาษาเขมร นี่คือความจริง เขมรตอนล่างถูกเวียดนามควบคุม แต่อาศัยอย่างทุกข์ทรมาน ร้องไห้ทุกวัน
Vietnam.
ในขณะที่เขมรสุรินทร์ไม่เคยได้ยินข่าวว่าประเทศไทยจะทำอะไรสักนิด นี่พิสูจน์ได้ว่าเขมรสุรินทร์อยู่กันสบาย ไม่อยากเป็นเขมรกันแล้ว คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ
Interesting.
ได้บอกไว้ว่า ดินแดนของเสียมที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันเรียกว่าประเทศไทย ประเทศไทยก็เป็นดินแดนเขมรทั้งหมดนั่นแหละ พวกเขาแค่ปล้นเราไป พวกเขาทำสงคราม และพวกเขาก็ให้เราออกไป แต่คนไทยสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเขมร แต่พอนานไปก็ลืมภาษาเขมร คนที่อยู่ฝั่งสุรินทร์ใครพูดภาษาเขมรได้ บ้าง
And there, it says, but after a long time, people have forgot the Khmer language. Whew. <laughs> They forgot about it?
พอนานไปก็ลืมภาษาเขมร คนที่อยู่ฝั่งสุรินทร์ใครพูดภาษาเขมรได้บ้าง คอมเมนต์จากคนไทยนะคะ ได้บอกไว้ ว่า
But I have told you.
อย่ามั่วครับ คนสุรินทร์เขาไม่ได้พูดภาษาเขมรเหมือนคุณ คุยกันคนละสำเนียง บางคำไม่เหมือนคุณเลย และเขาก็ไม่ได้พูดกันทั้งหมดทุกคน คุยกันบางครั้งยังไม่เข้าใจกันเลย พอเถอะอย่าถ่ายคลิปในไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชานะคะ ได้บอกไว้ว่า ถ้าเขาเป็นเขมรเขาจะรู้จักเขมร ยังมีชาวเขมรที่ไม่รู้จักประเทศของตัวเอง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจ คนเขมรจึงแตกแยกกัน คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า พวกเขาเป็นเขมร เป็นบ้านเกิดของเขมร เขาต้องพูดภาษาเขมร แต่มีพวกกุยและพวกลาวมาอาศัยเท่านั้น คนไทยไม่มีตัวตนบนแผ่นดินนี้
Okay.
เนื่องจากในคลิปเต็มมีแม่ค้าคนหนึ่งพูดคำว่ายวนออกมา คนเขมรคนนี้เลยมาคอมเมนต์ว่ายวนไม่ใช่คำสยามและไม่ใช่คำเวียดนาม เขมรล่างก็พูดแบบนี้เรียกพวกเวียดนามว่ายวน คนไทยไม่รู้จักคำนี้หรอก คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันว่า จะว่าไปผมเป็นเด็กที่เกิดปี 2002 คำว่ายวนเสียมรู้จักและออกเสียงได้เฉพาะคนแก่ๆเท่านั้น อดีตไม่สามารถทำให้เขมรลืมได้ ความจริงก็คือความจริง คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มันไม่มีเหตุผลเลย พวกเขาต้องการอักษรเขมร วัฒนธรรมเขมรเป็นของตัวเอง คนไทยทำได้ทุกอย่าง อย่ามองว่าพวกเขาเป็นเขมรเลย คนกัมพูชาคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไม่ใช่เขมรสุรินทร์แต่เป็นพี่น้องเขมรบน เพราะเรามีเขมรสุรินทร์ เขมรบุรีรัมย์ เขมรศรีสะเกษ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าพี่น้องชาวเขมร คอมเมนต์จากชาวกัมพูชาคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า โจรเสียมขโมยดินแดนเขมรของเรา 31 จังหวัด โจรยวน
Okay. See, again, I like to point out maybe some, yeah, notable sentences that, what's this? The thieves stole 31 of our Khmer provinces. Okay, that sounds like a lot, 31.
All right.
ว่า โจรเสียมขโมยดินแดนเขมร
And something about Vietnamese. What was next?
ของเรา 31 จังหวัด โจรยวนขโมยดินแดนเขมรของเรา
The
21 จังหวัด
Vietnamese thieves.
ส่วนลาวขโมยดินแดนเขมรของเรา 6 จังหวัด
21. Okay, wow.
คอมเมนต์ต่อมาจากคนไทยนะคะ ได้ไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิป
And then Laos as well. They got a lot stolen from them. Wow.
ดินแดนเขมรของเรา 6 จังหวัด คอมเมนต์ต่อมาจากคนไทยนะคะ
61.
ได้ไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ว่า เขาพูดภาษาไทยอย่างพระไม่เขาพูดภาษาเขมร หัวจะปวดกับความหน้าด้านของเพื่อนบ้านขี้เคลม คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากคนไทยได้บอกไว้ว่า เป็นคนสุรินทร์อยากจะบอกว่าไปศึกษามาใหม่นะ คนสุรินทร์ไม่ได้มีแต่คนที่พูดภาษาเขมร มีคนพูดส่วยและภาษาอื่นๆด้วย ส่วนมากพูดแต่ภาษาไทยกัน นอกนั้นคือ ภาษาถิ่น
That's not.
ที่บอกว่าเขมรไม่ได้แปลว่ากัมพูชา แต่มันคือภาษาถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชานะคะ ได้บอกไว้ว่า พวกเขาแค่อาย เสียมมีการควบคุมที่แข็งแกร่ง ไทยคือชนพื้นเมืองจากจีน เวียดนามคือยวน บางคนเรียกอันนำ ภาษาที่พวกเขาพูดไม่ต่างอะไรกับเขมรบ้านเรา คอมเมนต์ต่อมาจากคนไทยนะคะ ได้บอกไว้ว่า พูดมาได้ว่าเหมือนอยู่บ้านตัวเอง ไม่เหมือนจ้า เพราะเรามีระเบียบ มีมารยาท ไม่ควรมาสร้างคลิปและมาแบ่งแยกว่าชาตินั้น ชาตินี้ ที่นี่แผ่นดินไทย เราไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวสุรินทร์นะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนสุรินทร์พูดภาษาถิ่น ฟังไม่ออกเลย และไม่อยากฟังออกด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ก็มาจากชาวสุรินทร์ได้มาแสดงความ คิด
Again, this is another person right here. Reading what this one says.
นะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนสุรินทร์พูดภาษาถิ่น
That
ฟังไม่ ออกเลย
I can't understand the local language and I don't want to hear it.
และไม่อยากฟังออกด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายนะ คะก็มาจาก
It says, I can't understand it. I don't want to hear it. Poof. So what the title was saying again about this video is they're saying everyone knows the Khmer language, the Khmer language, and it doesn't turn out to be actually the truth. That is not true. Judging what they're telling me in this video, that's what I'm taking from it. From people, local people's reports. Yeah, not everyone knows the language and is familiar with using it more specifically.
ชาวสุรินทร์ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผมคนสุรินทร์โดยกำเนิด แต่ฟังเขมรไม่เข้าใจ พูดไม่เป็นด้วย ขึ้นชื่อว่าคนสุรินทร์แต่ใช่ว่าจะพูดเขมรได้ทุกคนเสมอไป ผมพูดภาษาส่วย
The Surin people.
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาและชาวไทย จากยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชา พยายามจะทำคลิปและสื่อว่าคนสุรินทร์คือคนเขมรและพูดภาษาเขมร ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์
Okay.
กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
Okay.
បងខ្ញុំនិយាយមែនខ្មែរនៅសរិននេះគឺគាត់ចូលចិត្តនិយាយពាក្យថាសៀមខ្ញុំអត់គាត់អត់ចូលចិត្តប្រើពាក្យថាថៃទេខ្ញុំនិយាយមែនខ្ញុំមកក៏ឃើញអ្នកណាក៏គាត់ប្រើពាក្យថាសៀមដែរអត់ប្រើពាក្យថៃហ្មងគាត់សៀមមែនបងអានេះផ្លែគេដែរបង
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎
Look. Look what it's saying. What they're saying. <laughs> It says speak repeatedly. It says speak, speak Thai, speak Thai.
พูดภาษาไทยค่ะ
This is the evidence.
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎ចា
ต้องถามเป็นภาษาไทย
អត់ចេះហ៎អត់ចេះហ៎
So that's really what the video is made about here. It's saying, like I touched on with the Khmer language, saying everyone knows it, everyone speaks it. And what, let's run this back.
អានេះផ្លែគេដែរបង
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎
Repeatedly saying to grandma, speak in Thailand, speak the language, speak Thai. This is the evidence. Yeah, that's the great evidence right there. So, wow. Yeah, and then the video just came to the outro. Yeah. So,
ចា
ต้องถามเป็นภาษาไทย
អត់ចេះហ៎អត់ចេះហ៎
wow. So that's the big, yeah, that's the big takeaway right there.
ខ្ញុំមកក៏ឃើញអ្នកណាក៏គាត់ប្រើពាក្យថាសៀមដែរអត់ប្រើពាក្យថៃហ្មងគាត់សៀមមែនបងអានេះផ្លែគេដែរបង
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎
Yeah, telling her to speak in Thai when there's claims, judging what the title said, yeah, the Khmer people said everyone knows the language, everyone speaks it. It looks like here, not everyone speaks it and not everyone understands it. Or, yeah, that's what this little clip at the end, and I think what the video was based around. So, yeah, if you got more videos about this around Thailand and Cambodia, oh, it's really, really interesting. And see, me being from Australia, English speaking, we don't learn about this. There's other things in history, I suppose, our priority to learn. So me doing these videos is really, really interesting for me to learn this stuff. And yeah, hopefully it leads me to, like, if I take a trip and travel to Thailand, I think, yeah, it increases that. I think I like to be fair, and I'm like, I want to travel to multiple places, and I like to experience things for myself. And see, going to even Cambodia, and then, okay, let's see. Well, I'd have to pick up the languages myself, but aside from that, just the whole experience, yeah, that will be cool to do at some point. But yeah, for now, learning about these things in videos, I really enjoy, because as I said, <laughs> This is the first time. This is the first time ever learning about these cultures and yeah, learning about their history and what they do, how they live, <laughs> what they speak, the truth they tell, the lies they tell. There's a whole lot to learn. So if you got more videos for me to react to and learn from, just leave the comments and I'll be able to see them and react to those videos. So subscribe so you can see those videos from me, and I'll see you in the very next one.